พี่น้องครับเมื่อนี้ เอาวิธีเทคนิคการ ขูดขนงัวนะครับขูดหนังงัวนะครับเพื่อยังเขาเทศเป็นแผ่นสีแล้วนะครับ หม้อนะครับเขาต้มน้ำเดือดๆที่สุดนะครับเด้อ น้ำเดือดแล้วนะครับน้ำเดือดลักษณะนี้แล้ว เขาก็จุ่มลงเลยครับพี่น้อง หนังงัวที่เขาเลือกไว้จุ่มเลย จุ่มไปนะครับจุ่มไปคนเดือดหน่อย นะครับ ปึ๊บ คิดว่าได้พอประมาณนะครับประมาณครึ่งนาทีนะครับ เอาออกมาพี่น้อง ออกมา มาขี้ออกนะครับ ใส่ซ้อนนะพี่น้องเด้อซ้อนบวงเขาเนี่ยบวงบวงหรือซ้อนนะครับขูดครับ นี่แหละครับจากหนังหลายๆจากหนังหลายเขาขูดบอลจะเริ่มนะครับพี่น้องเห็นปะ ขาออกแป๊บเดียวนะครับ นี่พี่น้อง หนังอยู่นี่ใช้เวลาอยู่บ่เกิน สามนาทีนะครับแล้วหนังแผ่นหนึ่งครับ เอาลวกอีกทีแล้วนะครับนี่ ขูดไปเรื่อยนะครับ ขูดไปใช้ความพยายามสักหน่อย แต่ว่ากับบ่ถึงกับ เมื่อยนะครับบ่บ่ถึงกับลำบาก นะครับ ขูดแป๊บเดียว ตอนนะครับ กับด้านมานะครับพี่น้อง ขูดครับช้อนตัวนี้เขาขูด ลากเงี้ยวครับพี่น้องลากเงี้ยว มันก็จะหลุดออกไปเลยครับพี่น้องหลุดไป หลุดไปครับ หลุด ครับ แป๊บเดียวพี่น้องมาถึงสามนาทีเห็นไหม หนังแผ่น เขาลากเงี้ยว คือเทคนิคก็คือ น้ำที่เขาต้มนะครับเขาต้องใส่เกลือ ใส่เกลือแกงเขาเลยครับเกลือที่เขาใส่ปรุงอาหารนี่แหละพี่น้อง ใส่น้ำต้มไว้ครับ ไปได้ครับพี่น้องครับ ข้าวเดียวครับพี่น้อง ใส่เวลาขูดจุกข้าวเดียวได้หนังออกรุดหมด แล้วหลังจากนี้เขาไปล้นไฟอีกรอบนึงนะครับหลังจากเขาได้หลายๆแล้วเขาก็ล้นไฟ ในหนังงัวแบบไม่มีขนนะครับไว้แต่ต้ม ต้มแล้วเก็บไว้ ไว้แต่ปรุงเฮ็ดได้อาจยังก็ได้นะครับพี่น้องเด้อ ครับข้าวเดียวแป๊บเดียวนะครับเทคนิคง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับไปลาเจอกันครับพี่น้อง